เดิมตอนที่แล้ว
ไป
ที่เบลลี่กับแอตตันได้ไปที่ฮาร์เบอร์แลนด์ระดับกันและได้บินกันอย่างมีความสุข แล้วเขาก็ได้ไปตีผ่านด่านผจญภัยกันมากมายแล้วเขาก็ได้กลับไปตั้นไปกินน้ำดีกว่าเร็วกินน้ำเร็ว
เรื่อง
รีเหนื่อยแล้วเนี่ยเร็วลงมากินน้ำเร็วมาเร็วตั้นเร็ว
เขาไม่ให้อนาชอบอยู่ข้างบนนะ
มาแล้ว เสร็จแล้วเขาก็เดินทางต่อไป เพื่อไปกินน้ำตั้นมาเร็วตั้นมาเร็วไปกินน้ำก่อนเร็วไปซื้อขนมด้วยแล้วเขาก็ได้เดิน
ได้ มาเล่นนี้สิสนุกมากมาเล่นนี้สิสนุกมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวไปก่อนแล้วเขาก็ได้เจอเด็กคนหนึ่งแต่ในชีวิตจริงเราอาจจะไม่เห็นเลยตัดไปไว้แล้วคุณพ่อก็เกิดมีธุระโอเคตั้นจากจากจากตอนที่แล้วที่เรามาซื้อขนม
ไป
แล้วเราก็กินขนมไปแล้ว ก็ไปพักเข้าน้ำเรียบร้อยแล้วนะแล้ววันนี้เราจะมา เราจะมาเล่นอีกรอบนึงนะ
ใช
อีก่สักครึ่งชั่วโมงหรือยี่สิบนาทีไปเลยวิ่งไปเลย
ไปเลย
วู้ ไปมาเร็วว้าว
ดูทางไหนบ้าง
ว้าวตอนที่เราบอกว่าความเร็วตอน
วัดอีของไปยัง
เนี่ยจะกระตุกนิดหน่อยนะแต่ความเร็วตอนที่แล้วคือไม่ได้ตลอดเอาจริง
ดิบ ดิบดิบ
โอเค นั่นคือใครที่มาเร็วตันเฮ้ไปไหนกันดีงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปโซนชั้นบนไหมตั้นทางนี้ทางนี้เร็วทางนี้เร็วทางนี้เร็วฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนู้น
ใช่เดี๋ยว นี่ไม่เคยไปชิงวัวกระทิงเหรอ
ไม่ไม่รู้แต่เรารีบอยากขี่อะไม่อยากไปฝั่งนี้ก่อน
ตรงนั้น
เอออย่างนั้นเดี๋ยวรีจะให้ตันไปขี่แล้วไปขี่แล้ว
ไม่เอา
ตันไปขี่
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เดี๋ยวรีเดี๋ยวตันขี่ตันไปขี่แล้ว
ไม่เอาอ่ะ
อ้าวทำไมตันไม่ขี่อ่ะตันขี่แล้วก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมดู
ไม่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 
ตันจะพาหมาไม่ขี่เหรอ
ไม่ พามามามาขี่
โอเคงั้นเดี๋ยวรีบไปตามหามากันเลยก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นี่
มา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 ขี่
มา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 พาตันไปขี่วัวกระทิงหน่อยตันเขาไม่ยอมไปขี่เองตันเขายังไง
ไม่ไปสเลเซอร์ก่อนมามาไม่ขี่แล้วขึ้นไม่ได้
แต่กูก็วัดอ่ะคิดว่าไอ้เหี้ยมันไม่มีกันทุกที่หรอกวะ
เออไม่ใช่ก็คือให้มาพาไปขี่
อ่ะงั้นไปเลเซอร์ก่อนเดี๋ยวมาพาไป
แต่ไม่มีกันทุกที่เขาวัดแม่งเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวบูทิงจะเป็นไทย
เอออ่ะเป็นสุดท้าย
โอเค วันนี้เป็น
ไปข้ามน้องไป
พี่ลี่พี่ลี่ไปถามพี่เขาว่าเลเซอร์อยู่ตรงไหน
เอ๊ะ มาทำไมเอ่ย โซนเลเซอร์อยู่ตรงไหนคะ
ตัวเลเซอร์ไม่มีค่ะใน
อ๋อ
ที่นี่ไม่มี
ค่ะ
มาม่าดูเลเซอร์ไม่มี
อามาจอเลเซอร์ไม่มี
ไม่เจี๊ยบอย่าจะเจี๊ยบต้องปรับราคา
ถามเขายัง
ถามแล้ว
พี่เขาบอกไม่มีเหรอ
บางตัว
ใช่ที่นี่ไม่
อย่าให้มันแพงเกินไปอ่ะ
ได้เดี๋ยวปรับลง
บางตัว
ไม่มันไม่
เอาเอาแบบว่าเออเราตั้งเป้าเลยสามสิบเปอร์เซ็นต์
ฮัลโหล
ไม่ใช่ อย่าง
ครับเท่า
อย่าง
โอ
ยาเชีย
ไหร่ครับ
เคเดี๋ยวตอนนี้ โซนเลเซอร์ก็ไม่มี
ห้าแปดสี่ห้า
ไปวิลลี่
งั้นเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะขอนั่งพักก่อนไม่รู้จะอัดอะไรดี
เออไม่เกี่ยวนะขายอยู่เหมือนกัน
ไปไหนดีงั้นเราไปโซนชั้นบนลี่เห็นทางขึ้นตรงนู่น
หนึ่งยี่สิบ
ตรงนู่นเอ๊ะแล้วใครนะป้าป้า
อ่า
เมื่อที่แล้วเป็นมือสีฟ้าแต่คราวนี้เป็นมือสี
ถ้าซื้อเราสิบแผงลดเหลือสิบห้าบาท
นี่ ป้าปั้นเราแล้วเราปั้นปั้นปั้น
ไอบูหกร้อยขายเท่าไหร่พี่แมน
มามามาดูนี่ปั้น
เวนจำขายแพงไม่ชมพูเนี่ยนะ
และเราจะโซนเลเซอร์เราเราจะต้องขึ้นทางนี้นะ
อ๋อแล้วชมพูขายเท่าไหร่
ตรงนี้นะโอเคไปเร็ว
พี่การขาย
ชมพูยี่ห้าเม็ดกลมธรรมดาเบสิกอะ
ไปเร็ว ไปเลย กินน้ำเสร็จก่อน เฮ้ย
ไม่ไม่
เหนื่อยมาก
ขายสามห้าอยู่
สามห้าตอนนี้
ไม่ไม่ไม่มีโซนเลเซอร์แต่เราก็ยังจะมีสาขาอื่นให้ด้วยนะ
พกน้ำไปด้วย
เรายังจะมีข้ามแต่ห้ามพกน้ำด้วยนะห้ามพกน้ำก่อน และ
นี่มารีวิวแบบตอนวิ่งอะเราฉันเรียนข้างบนนู่นเนี่ย
เราเราเรากลับมากันที่ สาขา นี้นะที่โซนเลเซอร์โซนเลเซอร์จะมีอยู่สาขาอื่น
เฮ้ยหนูชนะตรงไหนอ่ะ ตรงไหน
อุ้ยอุ้ยปั้น
เฮ้ย อันนี้คิวครับหนูได้คิวที่สาม